สวัสดีครับ ผมดอสครับจากดีพรรณรัตน์ 1999 ครับผม วันนี้อยู่กับ Nissan Almera เครื่อง 1.2 นะครับ ปี 2013 นะครับ มีชุดแต่งกับล้อขอบ 15 นะที่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ เครื่อง 1,200 เบนซินก็อย่างที่บอกไปนะครับ เรามาดูรอบๆคันกันนะ มาดูไฟหน้ากัน ไฟหน้าใสกิ้ง หลอดครบ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีแตก ไม่มีแมลงตายด้านในไฟสปอตไลท์ใสกิ้งดำๆยังอยู่ครบยังดำเมี่ยมนะครับ แล้วก็มาดูกระจังหน้ากัน กระจังหน้าซี่ๆไม่มีแตกหักเลยโครเมียมเงาวิ้งแล้วก็ด้านล่างซี่ๆก็ครบไม่มีแตกหักเหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยชุดแต่งอันนี้นะเป็นชุดแต่งที่จริงมันมีอีกคันนึงเป็นคันสีดำนะครับเพิ่งใส่ชุดแต่งให้เมื่อวานนะครับ เราดูไฟหน้าไฟหน้าใสกิ้งเหมือนกันไม่มีแตกหักไม่มีทะลุไม่มีแมลงตายด้านใน ไฟสปอตไลท์ก็ใสกิ้งนะครับ สีดำๆอยู่ครบนะครับ โอเคนะ แล้วก็ช่องไฟอะไรต่างๆ ก็เป๊ะ อันนี้ล้อแม็กขอบ 15 นะครับ คือผมเคยพูดไว้ในคอนเทนต์ว่าถ้ากดลงอ่ะจะทำให้รถสวยขึ้น แต่ว่ามันไม่สมควร ก็คือถ้าคุณแบบว่าขับคล่องระดับหนึ่งเนี่ย หรือคุณไม่แคร์การขับขี่ว่าจะต้องมีความ balance จะมีความเสมอภาคนะครับ คุณก็ลองกดลงดูนะครับ แต่คุณก็ต้องขับระวังมากขึ้น เวลาเจอลูกคลื่นอะไรเงี้ย ก็กระจกนะฮะกระจกเนี่ยไม่มีเบียดเลยนะ แล้วก็ประตูนี้แน่นมากเลยนะครับ อันนี้ก็ชุดแต่งอีกชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมชอบมากนะครับ เป็นจุดที่บ่งบอกว่าเฮ้ยแม่งเดิมนะรถแม่งไม่มีอะไรเลยนะครับ
Okay.
ชอบมากก็อย่าไปลอกออกแล้วกันครับ หรือจะลอกออกก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ โอเคนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ครบหมดนะฮะครบหมด แล้วที่สำคัญเนี่ยคันนี้ผ่อน 3,000 กว่าบาทเองนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ถูกใจผมมากนะครับ ข้างหลังนะครับชุดแต่งก็มีครบ จะมีถลอกตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นตำหนิอยู่นะครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ้งเลยนะ ไม่มีแมลงตายด้านใน detail ไม่มีแตกหัก แล้วก็โลโก้เพียวไดนะครับ โลโก้นิสสันนะฮะยังอยู่ครบ แล้วก็โลโก้อามิล่ายังอยู่ครบ แล้วก็มาด้านนี้ไฟท้ายแดงก่ำใสกิ้งนะฮะไม่มีแตกหักไม่มีแมลงไปนอนตายด้านในนะฮะโอเคแล้วก็มาดูตรงนี้ไฟทับทิมนะครับ มุมที่ผมเคยบอกให้ดูเนี่ย ไม่มีแตกลายงาไม่มีแตกหักเลยนะ เห็นไหม คือเปิดจากด้านในได้เลยเนี่ย คุณมาดูข้างในตูดของรถคันนี้กัน ก็นี่นะครับเป็นถาดของ Almera เลยนะครับ ถาด Almera แล้วก็พลาสติกตรงนี้ยังไม่มีสึกหรอเลยนะครับ รายละเอียดเนี่ยจะมีตรงนี้ที่เป็น detail ที่เป็นตำหนิหน่อย แต่พอมาอยู่ตรงนี้ ไม่มีเลย แล้วก็ความสะอาดภายในเนี่ยสะอาดเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นยางอะไหล่นะครับ ยางอะไหล่เนี่ยหมุดยังอยู่นะ หมุดเนี่ยยังอยู่นะครับ แล้วก็แม่แรงอะไรยังอยู่ครบนะครับ แม่แรงแล้วก็รอยอาร์ค รอยอาร์คตรงนี้ ตรงนี้ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับ โอเคนะทุกคน แล้วก็มีกล้องหลังนะฮะ โอเคนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้ดูภาพมุมกว้างของ body ข้างๆรถกัน นะครับ ก็คือ พวก ช่องไฟอะไรต่างๆไปหมดนะครับ แล้วก็ล้ออะไรเนี่ยดู match กับรถมากนะครับ body อะไรสวย เดี๋ยวผมจะให้ดูฟังเสียงประตู นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เดิมๆเนี่ยยังอยู่หมดเลยนะฮะ แล้วก็ชุดแต่งอะไรมีพร้อมหมดเลยนะครับ มีตำหนิตรงนี้ นะครับตำหนิตรงนี้โอเค แล้วก็พลาสติกยังอยู่ครบหมด นะครับ แล้วก็มาดูที่กระจกเนี่ยไม่มีเบียดจนแตกหักเลยครับ ไฟเนี่ยยังอยู่ไม่มีแตกลายงา ไม่มีแมลงไปตายด้านใน นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดู body รถ เอาจริงแม่งสวยเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดออกแดดอะยังสวยอะ ไปดูภายในกันดีกว่า โอเคครับ ดูเบาะกัน สภาพเบาะเนี่ยดำเมี่ยมนะครับ ไม่มีขาด ในกล้องอะมันไม่ค่อยดำใช่ไหมน้อง
ใช่ค่ะ
แต่คุณต้องมาดูตัวจริงดำเมี่ยมปีกเนี่ยไม่มีล้มเลยเห็นปะ สภาพไม่มีล้มเลยปีก แล้วก็คอนโซลหน้าเนี่ยพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหัก ไม่ได้ลงน้ำยาดำๆเพื่อให้มันเงา แต่มันดำและเงาโดยธรรมชาติของการรักษาของลูกค้า เข้าใจไหมน้ำค้าง
ใช่
ก็คือรอยขีดข่วนเนี่ยแม่งไม่มีเลยนะฮะ แล้วก็มาดูช่องแอร์กัน ช่องแอร์ไม่มีแตกหัก นะครับ แล้วก็ลิ้นชักนะฮะ ลิงชักเหรอ
ลิ้นค่ะ
ลิ้นชักใช่ปะ
ลิ้นชัก
แล้วถ้าเกะอะ
ก็เก๊ะค่ะพี่
ต่างจากลิ้นชักยังไง
อันเดียวกันเลยแต่แค่เรียกคนละแบบ
อ๋อ เกะกับลิ้นชักใช่
ใช่ค่ะ
ลิงชัก
ลิ้น
โอเคครับ ต่อไปก็เนี่ยครับแอร์นะครับใบพัดของแอร์เนี่ย นะไม่มีหักเลยช่องแอร์ไม่มีหัก อันนี้ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้ก็ทุกคนรู้กันอยู่นะฮะสภาพดีมากตรงนี้ แล้วก็เครื่องเสียงเนี่ยของใหม่เลย ใหม่จนกระทั่งเนี่ยยังไม่ได้ลอกฟิล์มออกมาเลย นะฮะแล้วก็แอร์เนี่ยมีความหนืดอยู่ นะครับเป๊ะเลยนะครับแล้วก็กักอากาศนะแล้วก็ช่องใส่แก้วนะครับไม่มีแตกหักแล้วก็สภาพตรงนี้ยังดูดีอยู่ นะครับแล้วก็หัวเกียร์จับไปเนี่ย ไม่มีหนังหลุดออกมา PRND อยู่ครบตรงนี้ก็สภาพดีสภาพดีมากแล้วก็เบรกมือก็เหมือนกันจับไว้เนี่ยไม่มีหนังหลุดออกมาเลย ชาร์จไฟได้ วางใส่เหรียญอะไรก็ได้นะครับอันนี้ใส่แก้วสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง นะฮะโอเคต่อไปดูแผงประตูกัน แผงประตูเนี่ยพลาสติกเนี่ยไม่มีแตกหักเลยจากโซนด้านบนเนี่ยนะครับแล้วก็มือเปิดเนี่ยไม่มีหักนะครับเซ็นทรัลล็อกอะไรอยู่ครบ หนังอะไรเนี่ย ไม่มีขาดแล้วก็รูช่องนั้นอ่ะไม่มีแห้งกลางเลย นะครับแล้วก็ไล่มาตรงหนังตรงนวมเนี่ยไม่มีขาดเหมือนกันไล่ลงมาด้านล่างเนี่ยรอยขีดข่วนไม่มีนะฮะแล้วก็ช่องใส่เอกสารช่องใส่แก้วน้ำอยู่ครบลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุไม่มีแตกหักเลย นะแล้วก็มาดูตรงนี้กัน เชิงบันไดเนี่ยไม่ใช่ดำเมี่ยมอย่างเดียวรอยขีดข่วนอะไรไม่มีเลยนะครับสภาพดีมาก
Okay.
สภาพสะอาดมากรอยขีดข่วนไม่มีเลยน้อง แล้วก็ตรงเนี้ยกรอบเนี่ยเป็นกรอบเดิมๆไม่มีแตกหักไม่มีแตกลายงา ไฟนี่ติดหมด แล้วก็วันนี้มีลูกค้าที่เป็น FC จาก YouTube นะครับมาแล้วก็มาชมน้ำค้างว่าเสียงน่ารักมาก นะครับ เรารู้สึกไงภูมิใจปะ
เขินนิดๆค่ะ
เขินเพราะอะไรเพราะชอบเขา
ไม่ใช่
แปลกมากทุกคนผมจะบอกไว้ก่อนเลยทุกครั้งที่มีลูกค้าที่เขามีอายุเนี่ย สัก50กว่าหรือ60เนี่ยแอดมินผมเนี่ยชอบมาก นะครับใครที่ยังโสดอยู่ใช่ปะสามารถตามจีบเราได้ใช่ปะ
เอ้ยอันนั้นต้องไม้พี่ไม้ชอบคนมีอายุ
อ๋ออีกคนนะครับไมค์นะครับก็คิดว่าผมจะเชื่อคุณก็เหมือนกันลูกค้าคนไหนอยากจะจีบ เรียนเชิญเลยจีบได้เลยแล้วถ้าใครไม่มีเบอร์บอกผมผมจะแจกสาธารณะเลยจะแจกที่อยู่ด้วยดีไหม
ใจเย็นก่อนเนาะ
โอเคโอเคนะครับต่อไปก็มาดู พวงมาลัยกัน นะครับก็คือสภาพตรงเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับรอบๆเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าไม่สังเกตอ่ะคุณก็จะไม่เห็นกันนะฮะวิธีรักษาก็คือเอาอะไรมาใส่ นะครับ แต่ถามว่ามันแบบฉีกขาดน่าเกลียดไหมไม่นะครับแต่มันก็เหมือนแบบไปตามกาลเวลาครับเกิดจากเหงื่อใครของลูกค้านะฮะซึ่งน่าจะเป็นคนเหงื่อเยอะระดับหนึ่งใช่ไหม เห็นรอบทิศเลยนะฮะแล้วก็มาตรงโซนแอร์แบ็กอะไรเนี่ยสภาพยังสวยอยู่หนังตรงนี้สภาพยังสวยอยู่โลโก้เนี่ยโครเมียมแม่งไม่ลอกเลยนะฮะ ช่องแอร์นะครับไม่มีหัก นะแล้วอันนี้ปรับเลนกระจกไฟฟ้า แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะฟรีฟังก์ชันนะครับแล้วก็อันนี้ เปิดห้องเครื่องนะฮะแล้วก็มาดูเชิงบันไดนะฮะรอยขีดข่วนแม่งไม่มีเลยนะความสกปรกไม่มีเลยใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาดูแผงประตูนะครับรอยขีดข่วนไม่มีเลยรอยขนแมวไม่มีตรงนี้ไม่มีหัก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 นะครับช่องนี้ไม่มีแห้งกรังอันนี้สภาพดีสภาพดี นะครับไล่ลงมาสภาพดีนะครับช่องใส่เอกสารใส่แก้วน้ำยังอยู่ครบลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุเลยนะครับ
Okay.
แล้วก็มาดูเบาะกัน เบาะเนี่ยปีกเปิกเนี่ยไม่มีล้มเลย ปีกเปิกเนี่ย อันนี้เป็นเบาะผ้าแท้โรงงานปกติจะเบาะหนังใช่ป่ะอันนี้เป็นเบาะผ้าแท้เข้าใจคำว่าเบาะผ้าแท้ป่ะ
ถ้าเป็นผ้าจริงๆค่ะไม่ใช่ผ้าเทียม
ผ้าเทียมเป็นแบบไหนวะ
ก็คือผ้า
อันนี้เป็นพวกผ้าบางไหม ใช่ผ้าบางไหม ใช่ผ้าบางแบบที่เขาเอาไปทำเสื้อวงกันปะ
อืม ไม่น่าใช่นะคะ
เรารู้จักผ้าบางใช่ปะ รู้จักไหมถามจริง
ไม่ค่ะ
ผ้าบางที่เขาไปทำเสื้อวงดนตรีที่แพงๆใช่ปะ
หนูว่าไม่น่าใช่นะ
อันนี้นะครับเป็นผ้าบางผ้าอย่างดีเลยล้อเล่นมันต้องไม่ใช่ดิใช่ปะล่ะใครจะเอาผ้าทำเสื้อมาทำอันนี้นะครับแล้วก็ พวกฝาปิดอะไรยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ซอกๆอะไรนี้ก็สะอาดสะอาดเอี่ยมมาก แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันสติ๊กเกอร์อะไรอยู่ครบหมดนะครับ โอเค นะแล้วก็มาดูนี่กันครับ สภาพดีมากรอยขีดข่วนไม่มีหักรอยขีดข่วนจะไปเจอตรงนี้รอยนี้แบบพยาบาทมากอะดูดิมีความพยาบาทมากอะน้อง ทำไมพยาบาทขนาดนั้นวะเนี่ย แล้วอันเนี้ยไม่มีแตกหักไม่มีแตกหัก อันนี้ไม่มีแตกหักอันนี้ไม่มีแตกหัก สภาพดีสภาพดีจะมีตำหนิ แล้วก็ ลำโพงเนี่ยไม่มีทะลุ นะครับแต่ว่ารู้ไหมว่าเบาะเนี่ย เบาะสะอาดมากน้ำค้างเบาะเนี่ยสะอาดมากแล้วแบบว่าดูเป็นความเป็นป้ายแดงมากอะเห็นปะ เบาะมีความสะอาดมากนะครับ ตรงเนี้ยไม่มีขาดเลยเหมือนไม่มีคนมานั่งเลยเหมือนก้นพี่เป็นก้นแรกที่ได้สัมผัสอะนะครับแล้วก็ตรงนี้พลาสติกไม่มีแตกหัก นะแล้วเมื่อก็มาเปิดดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยพลาสติกก็ไม่มีแตกหักเลยนะฮะแล้วก็ สภาพสะอาดอันนี้ยังดำเมี่ยมอยู่เลยตรงเนี้ย เนี่ย โอเคมากแล้วก็ตรงนี้ก็สะอาดมาก แล้วก็ตรงนี้ก็ยังอยู่ครบเลย นะครับ แล้วก็มาดูไฟอันนี้กรอบเดิมๆเลยนะน้อง ติดหมดนะครับ โอเค นะแล้วก็ตรงนี้ก็ครบ ครบ ครบครบครบฝั่งคนขับไม่มีมาอยู่แล้วแบบโรงงานใช่ปะล่ะ
ใช่
หรือต้องมี
ไม่ต้องมี
ถูกต้องเยี่ยมมากไปด้านนู้นเลยสภาพก็สะอาดเหมือนกันนะครับเบาะไม่มีขาดเลย นะฮะอยากให้ทุกคนมาเห็นตัวจริงว่าสะอาดมากๆนะครับแล้วก็อันนี้ที่ใส่แก้วน้ำด้านหลัง ตรงนี้ก็สะอาดผ้าไม่มีขาด ไม่มีขาดเลยนะครับ แล้วก็เสาอันนี้ก็เหมือนกัน เสาเนี่ยขาวจั๊วเลยปะ ขาวปะ
ขาวมากค่ะ
ขาวมาก เสียงเนี่ยแอดมินผมหืนมาขาวมากค่ะ ผมมีความลับจะบอก ถ้าใครรู้จัก marketing กรุงศรีที่ชื่อน้องฮัทแอดมินผมชอบมากชอบไหม
ชอบค่ะ
ขาวไหม
ขาวมากค่ะ
อะไรขาว
ผิวขาว
ผิวตรงไหน
แขนหน้า ค่ะ
คนอะไรแม่งหื่นมาก แอดมินผมแม่งโรคจิตมาก ขนาดแขนแม่งยังพูดอย่างเงี้ย โอเคนะครับ ตรงนี้ไม่มีหักเลย ไม่มีรอยขนแมวด้วย เห็นปะปกติจะต้องมีเพราะว่าเพื่อนเหยียบใช่ไหมหรือลูกหรืออะไรแต่นี่ไม่มีเลย นะฮะแล้วก็ ดูดิ แผงประตูสภาพเอี่ยมมาก ไม่มีหัก นะครับ มีตรงนี้ต้องเก็บความสะอาดหน่อยนึง แต่ยังดำเมี่ยมอยู่ แล้วก็ ไม่มีหัก ไม่มีแห้งกรังสภาพดีสภาพดีนะลำโพงไม่ทะลุ ตรงนี้สภาพดี ก็คือให้ผ่านใช่ไหมน้องคันนี้
ผ่านเลยค่ะ
ก็คือเงินเดือนเนี่ยมันต้องเท่าไหร่ดีน้อง
15,000ก็น่าไหวนะพี่
ไม่ได้13,000ก็ได้แล้ว
โอ้
13,000นะครับ หรือรายได้รวมต่อเดือนเนี่ย คุณหาได้13,000ขึ้นไปใช่ปะ คุณมาเอารถคันนี้ได้เลย เพราะอะไรรู้ปะ ไม่เกี่ยวกับไฟแนนซ์ต่อให้คุณดื้อดึงจะจัดเงินเดือนคุณ10,000เดียวก็จัดได้ แต่ว่าเกิดจากความที่ เราเห็นรถถูกยึดทุกวัน นะครับ เห็นหลายคนบ่นว่าต้องส่งรถเยอะ แต่เงินเดือนหลายคนเนี่ยไม่มี OT ด้วย ไม่มีภรรยาสามีช่วยผ่อนเนี่ย เงินเดือนหลายคนเนี่ยประมาณ 15,000เท่านั้นเอง แต่ผ่อนรถ 7-8 พันเนี่ยมันไม่โอเคนะน้ำค้าง
ใช่ค่ะ
เหมือนราคาผ่อนประมาณ 3,000 กว่าบาทเนี่ยน้ำค้างสามารถออกได้ แต่พี่ไม่ให้ออก เพราะอะไรรู้ปะ เพราะเรายังมีค่าใช้จ่ายเยอะ
ใช่ค่ะ
ไหนจะมี น้องๆต้องเลี้ยงอีกนะครับ ค่าใช้จ่ายเยอะมาก นะ ต้องเลี้ยงเขาหรือเขาเลี้ยงเรา
เลี้ยงเขาค่ะ
เลี้ยงเขาทั้งคู่เลยเหรอ
อืม <laughs> ไม่พูดดีกว่า
ไม่ใช่หมายถึงว่า ไม่ใช่หมายถึงว่าน้องๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน้องหมาน้องแมว
ใช่ก็คือคุณก็ต้องเลี้ยงเขา
ใช่เพราะเขาหารายได้เองไม่ได้
เขาจะคาบเงินมาให้คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้ำค้างก็เลยออกไม่ได้นะฮะแต่ถ้าคุณบอกว่าถ้าเงินเดือนคุณเยอะ แล้วคุณพอเนี่ย แล้วคุณมี statement แค่นี้คุณมีบัตรประชาชนเนี่ย คุณก็ออกได้แล้ว แต่นี่เป็นความเป็นห่วงเป็นใยจากคนอย่างผมจากหัวใจที่ อยู่ในก้นนรกอย่างผม เป็นห่วงพวกคุณอย่างมากนะครับ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณจะมาซื้อมันเรื่องของคุณ แต่คุณซื้อไปเนี่ยขอให้ช่วยคิดหน่อยว่าเฮ้ยกูต้องไปทำอาชีพเสริม คุณบอกว่าไม่ใช่รถกระบะขนของไม่ได้ ข้างหลังเอาไว้ขนอะไรครับ ขนได้คุณต้อง DIY ชีวิต คุณต้องหากินให้ได้ เข้าใจปะ ไปเปิดกระโปรงดูกันดีกว่าว่าข้างในแม่งมีอะไร ข้างในมันมีอะไรวะน้อง
มีเครื่องค่ะ
เครื่องอะไร
เครื่องรถยนต์
เครื่องเท่าไหร่
1.2หรือเปล่านะ
1.2 เว้ยไอ้น้อง คันนี้คือเครื่อง 1.2 นะครับ
กระจิ๋วหลิว
ใช่เล็กมากซ่อมง่าย แล้วก็คุณดูดิ สภาพสวยมาก คมกริบเลย บาดยันก้นอ่ะดู คมกริบเลยน้อง รอยอาร์คอะไรอยู่ครบหมด ดูสภาพเครื่องดิ ดำเมี่ยมแบบไม่ได้ลงน้ำยาไม่เชื่อคุณลองแตะดู คุณลองแตะดู ไม่ผมหมายถึงให้ลูกค้าลองแตะดู คุณนี่ยักชักจะบ้าเกินไปใหญ่แล้วอันนี้ก็ดำเมี่ยมเหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่ รอยอาร์คอะไรอยู่ครบหมดนะฮะแล้วก็ลองให้เขาดูภาพรวมเครื่องหน่อย โอเค นั่นแหละ นะฮะ ใช้ได้ ถึงเวลาที่เราจะมาบอกราคาแล้ว สำหรับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 197,000 บาท ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการฟรีบริการหลังการขายที่ไม่มีวันหมดอายุ แล้วก็แถม W Smart 1 ปีเต็มๆสำหรับคันนี้ผ่อนประมาณ 3,500 เท่านั้น นะ 3,500 คุณจะได้กี่งวด 48 60 72 84 เอาเครดิตกลางๆกับดีๆมาแลกจบเลยเอาคันนี้ไปใช้ซะ นะครับแล้วก็ สนใจเนี่ยมาลองขับได้ที่รามคำแหง 164 ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT โทรมาเลยหาพี่พันธ์ 081 519 8985 พี่พันธ์ดีพรรณรัตน์ 1999 081 314 2568 K.อมรรัตน์ Line ID @wgy0880d อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook ดีเว้นวรรคพรรณรัตน์นะครับทำไมผมถึงเชียร์คันนี้ขนาดนี้ราคาแสนกว่าบาทได้ปี 2013 นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าเขาอยากได้รถเพราะต้องการโชว์แต่บางคนเนี่ยจำเป็นจริงๆเพราะระยะทางบ้านไกลกับดึกมันอันตรายแล้วผ่อน 3,000 กว่าบาทเนี่ยเท่ามอไซค์นะบางครั้ง
ค่ะ
เผลอๆถูกกว่ามอเตอร์ไซค์คุณก็อยากให้คุณได้ไปถ้ามันจำเป็นนะครับแต่ถ้าเงินเดือน 11,000 12,000 เนี่ยคุณหาอาชีพเสริมก่อนหาให้ได้ก่อนแล้วหักกำไรเนี่ยควรจะเหลือไม่ใช่หักกำไรเนี่ยมาส่งให้รถคันนี้หมดเลยเนี่ย มันไม่สมควรนะน้ำค้าง เพราะมันจะกลายเป็นแบบว่ายังไงเหมือนคุณซื้อรถมาเพื่อเป็นภาระ นะครับลองดูนะครับหรือว่าถ้าคุณบอกว่าผม มีภรรยาสามีช่วยผ่อนเนี่ยเงินเดือนคนละหมื่นก็ได้ มาเลยเงินเดือนคนละหมื่นก็ออกได้
Okay.
นะครับ แล้วก็ สำหรับใครที่กังวลเนี่ยเรื่องการดูแลเนี่ยเหมือนเดิมคุณมีผมอยู่เป็นผู้ช่วยเป็นครอบครัวเป็นเพื่อน นะฮะเหมือนคุณมีช่างนั่งอยู่ด้านหลังนะครับคุณก็ควรมาหาผมหน่อยเดือนละครั้งเพื่อให้ดูแลไม่ใช่ว่ารถแสนกว่าบาทผ่อน 3,000 กว่าบาทเนี่ยคุณจะไม่มีคนมาดูแลแม่งไม่ใช่แล้วมันหมดยุคบ้าๆแบบนั้นแล้วนะครับสุดท้ายนี้ก็คุยกับครอบครัวก่อน นะว่าโอเคไหมนะครับยิ่งใครบอกว่าเป็นรถคันแรกในชีวิตเนี่ย ช่วยบอกผมหน่อยผมอยากจะดูแลให้มันดีหน่อยนะมันจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากมันจะเป็นอะไรที่แบบ คือเราเข้าใจปะ เหมือนเราจะได้อะไรชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นแรกและเป็นของที่เราอยากได้บางครั้งเนี่ย บางคนเนี่ยเก็บตังค์มาแบบ นานชิบหายเลยกว่าจะได้รถน้ำค้างเข้าใจปะ
ค่ะ
เหมือนเราอยากได้คอมประกอบอะเราได้เครื่องแรกแม่งรู้สึกดีนะเว้ย
ใช่
บางคนอาจจะบอกอะไรวะรถแสนกว่าบาทจะอะไรขนาดนั้นผมอะไรขนาดนั้นไง นะครับ ก็ คันนี้คุณจะไปทั้งครอบครัวก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมเห็นว่า Almera ที่จริงหลายรุ่นเลยสามารถขึ้นดอยได้อยู่ที่เราขับนะครับ คุณเอาไปต่างจังหวัดไปอะไรได้คุ้มมาก นะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยสามารถใส่ผักใส่สลัดไปขายได้ ใส่ของกินไปขายได้หลังจาก เลิกงานประจำนะ คุณก็ไปหาอาชีพเสริมทำได้นะประมาณนี้ ส่วนใครที่มีรถเยอะแล้วเนี่ย จะเอาไปเป็นรถสำรองเนี่ยนะครับ ถ้ามันไม่ได้ขับเนี่ยก็อย่าเอาไปเลยนะครับ ให้คนอื่นเอาดีกว่านะครับ วันนี้ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวคุยกันนะครับ ปีใหม่ก็ อยากจะออกก็รีบมา เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ